สวัสดีค่ะโอ้วันนี้ค่ะหมอนมารับอีกแล้วเหรอคะ ไหนล่ะลูกไอโอไปไหนโอ โอไม่มารับอ่ะลูก แม่ดิกก็มารับอ่ะแม่ดิก ดิกก็มาหาแม่ให้กันหน่อยดิโอ้ย เอาแว่นแว่นเอานมมาให้หนูถือ แว่นมานี่ โอ้สวัสดีครับละโอละโอ โอ้ถือนมไปให้ยายหน่อยครับ โอ้สวัสดีครับแม่ครับโอ้โห มาถึงก็สวัสดีครับใหญ่เลยเว้ยเอาแว่นเปลี่ยนกัน มอแว่นว่าเอาแว่นที่คาบหมอนเอานี้ไปให้ยายหน่อยลูก ครับ ฝากหน่อย ฝากหน่อยเดี๋ยว ฝากหน่อยเอาไปให้ยายเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ตรงหลังอ่านได้ไหมโอ้ยโอ้ไม่เอาเหรอ โอ้มันคืออะไรก็ไม่รู้โอ้ไม่ชอบอ่ะ โอ้ไปหาแม่ดีกว่ากัดขาแม่เลย โอ้ยร้อน โอ้ยเหมือนนี่เพิ่นก็ให้แม่เพิ่นหับค่ะหับแม่เพิ่นคักแท้ กินไหม บ่อยเหรอ เอาไปยังไม่ได้กินเลย สวัสดีครับยาโอ้สวัสดีครับป๊าป๊า เอาหมอนไปเลยอีกแล้ว เฮ้ยร้อนจังแว่นกระชีซีดเลยแว่นวุ้ย แว่นกับโง่หอยยายยายบอกเนี่ยนี่แว่นมาพอใจอ่ะยาย อืม ยายก็ชักให้บ่ได้วะ แค่ชักหมอนซื่อแว่นมาพอใจเลยแว่นโยนถิ่มเลย ขอหน่อย ขอหมอนหน่อย อืม แว่น ยายทำอะไรนะ ยายทำ <laughs> ยายทำสัมภาษณ์ยายที่ยายทำอะไรนึ่งข้าวไหมเหรอ
ข้าวไหม
คุณข้าวไหมตายแล้วพี่ตังสวัสดีค่ะยัง ตังสวัสดีค่ะยายชื่อหวัดไม่เลยยายอะ โอ้ก็มาชวนป๊าป๊าไปเล่นล่ะป๊าป๊าไม่ไปด้วยเหรอไป มามาโอ้มาชวนด้วยเหรอ เอากินน้ำก่อนดิลูกเออโอ้กินน้ำก่อนละค่อยไป ยาย ยายเฮ็ดข้าวใหม่ตายแล้วสูสิได้กินข้าวบ่บัดนี้ ตังก็นั่งเป่าพัดลมไปเลยอะตังอะ โอ้ยร้อนจังโอ้ไม่ได้ไปขุดหลุมอะลูก อาแว่นมองอะไรอยู่นี่ เล่นแมงไม้ละ โหไม่ได้ขุดหลุมอ่ะ เย็นไหมลูกโอ้อากาศร้อนมากเลยวันนี้ อากาศมันร้อนนะ นะดิกนะ อืมคนสวยทำไมหน้าสวยจัง อดีตหมาจรนี่ทำไมหน้าสวยจัง แว่นมานี่ไปเก็บลูก แว่น โอ้ก็มาแล้วป้าโอ้จะเอาหมอนกับป๊าป๊าเหรอ โอ้โหวิ่งทางขึ้นทางนั้นเลยเหรอเอาไหมนี่เอาไปเก็บให้ยายหน่อยไป เอาอะไร เอาอะไร อุ้ย ไปดูผึ้งกันนะ เดี๋ยวจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปดูผึ้งนะครับ โอ้ วันนี้ออกมาอยู่ข้างนอกกันเต็มเลย ว้าว เนี่ยนะครับ รังผึ้งเบ้อเร่อเลยนะครับ โอ้โยโยโย โยโยโย ผึ้งเต็มเลยโอ้ โอ้ก็ไม่กลัวแล้วโอ้ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเขาไม่ทำอะไรให้เราเอาแว่นเอาไปให้ยายหน่อยลูก ไปให้ยายหน่อยใช้ได้ไหมนี่ มาแว่นมาเมียลมยังใช่ไหมว่าน้ำแว่นได้แว่นคีนยายแล้ว แว่นนะคีนยายเลย แว่นนะมันเหี่ยวอ่ะ โอ้จะไปทำอะไรอ่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะโอ้เนาะ โอ้ก็ร้อนที่สุดเลยโอ้ก็เยี่ยวทับไปเลยอ่ะโอ้โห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  ขุดนั่นก็เบิ่งข้างหลังอยู่เด้อพ่อใหญ่ วิตามมา ตามมามันไปแล้วเด้อมันไปแล้ว มันพากันไปแล้วเด้อ มันไปแล้วเด้อ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย มันวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย อ่ะ อันนี้แว่นแว่นหมอนหนูอยู่นี่ ว่าแว่นแว่นชีนั่งของกินนะ มาละ แหมจะวิ่งมาเอาหมอนไปรับตา อ่ะ อ่ะเอาไปให้ยายอ่ะแว่นวอแว่นเจ๊เอาหมอนไหมครับตาตาแว่นนะตามมาแล้วเร็วๆไม่ได้รับแล้ว นี่โอนจุดรับมาแล้วไง ไอ้อ้วน มันเอารองเท้าแม่มันไป นั่นโมโหแล้วเป็นอย่างนี้ฮึ เอามาฝังละ โห มันร้ายนักนะไอ้อ้วนนี่ เอาไปคืนแม่ลูกเอาไปคืนแม่เร็วๆแม่นะไม่ได้เกี่ยวอิหยังเลย เฮ้ยมันจะกัดนะมันขาดนะ เฮ้ย ว้ายหน้าเป็นอย่างนี้เลย ขอหน่อยขอหน่อยเร็ว ขอกอดเร็ว แว่นนะแว่นก็เสียไปให้แม่นะแว่นนะ แว่นที่ตนแม่นะ แว่นนะเอาไปให้แม่เลยเอามาเอาไปให้แม่แม่ไม่มีรองเท้าใส่แล้ว เอาไปให้แม่ ไอ้อ้วนนี่ เอาเอานั้นไปให้ยายหน่อยลูกไป อ่ะเอานมไปให้ยายเด้อ อุ้ยอย่าทำมันร่วงสิ เอาไปให้ยายไปลูก นี่นี่นี่แว่นเอาแว่นนะเอานี่ไปให้ยายด้วย อย่าลงทางลัด อืมอืมทางดีๆมีบ่ลงบัด <laughs> เอาเอามา เอารองเท้ามา นี่ไม่มีรองเท้าจะเอออุ้ยไอ้อ้วนนี่ ตะครุบแขนเขา มาขอ ขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับ ขอขึ้นหน่อยครับ ขอขึ้นหน่อยครับมันคือแน่นนะวะ คือแน่นนะวะ เอามาเอามาอ้วน หยุด ไอ้อ้วนนี่ โอ้ก็ไม่ให้เหรอเฮ้ยอย่ากัดนะ <laughs> อย่ากัดนะ ห้ามกัดนะ เอามา มันจะขาดของแม่ให้แม่เนาะขอขอขอ ขอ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 หน่อย แว่น แว่นทำอะไรนั่น ขอหน่อยครับขอหน่อยขอโอ้ ไอ้อ้วนนี่ อุ้ยดินเต็มปากเลย เอาไปคืนเด้อแม่เรียกเอาแม่ อืมนะมันไม่ยอม เอามานี่ได้แล้ว <laughs> แว่นแว่น แว่นมารองเท้าไปคืนยายหน่อย มันไปอีกแล้ว แว่นแว่น ไปคู่กับใคร เอาเหรอ บอกให้มารองเท้าไปคืนยาย เอารองเท้าไปคืนยายหน่อย เอาแว่นนะ แว่นนะฮอนแว่นว่าชนใจเลย มารองเท้าไปคืนยาย เร็ว เป็นอะที่มาเป่าพัดลมอย่างเดียวแว่นว่าสนใจไผทั้งนั้นแหละ แหม พี่ว่านี่มันแสบนุกนะ เอา แล้วรองเท้าใครนี่ รองเท้าใครนี่รองเท้าแม่เหรอ อ่ะอีกข้างนึงไปไหน โอ้ย มันดื้อ ไป อยากได้ย่ายไก่ กินอะไรนั่น กินด้วยหน่อยโอ๊ยตังกินกล้วยเหรอลูกโอ๊ย ตังทำไมได้กินคนเดียวอ่ะ ตังจะกินผู้เดียวไม่มีผู้ใดกินน้ำเดียวคนอื่นจีอ้วนอ้วนผู้เดียวกับพ่อแล้วเลย โอ้ยมันร้อนนะลูกนะ เอ้ยพัดลมตัวเดียวเป่ากันอยู่สี่ตัว มันเพิ่งมาเป่ามันดื้ออยู่ โอ้ยกะสินั่งโพดโพดเนาะ สิงพัดลมกับไปรดซะเถอะ เฮียนไม่กินหรอก เฮียนไม่ชอบกินกล้วย อะไรกล้วยอีกแล้วนี่ โอ้ก็กลัวไม่ได้กลัวสักหน่อยละโอ้ <laughs> การทอนกระเป๋า ไหม ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอ้เนาะทำไมวันนี้พี่ตังเกาจังเลยลูก